โอ้อีตรง เอาเด้อไปเฮ็ดเจ้าเพิ่นเด้อ
ปัญหาคือมีปลาตัวหนึ่งบ่หรือจากตัว
ที่ตัวเดียวเนี่ย
ปลาตัวเดียว
ทำนี่ล่ะ
เออโอ้ปลาคอตัวใหญ่เติบเนาะ
ปลานี่มัน
เออ ตั้งโตซะก่อนกำลังทายทำอยู่ เออ
ที่ละ
เออ
ปลาตัวนี้มันหมายความว่า คาบขึ้นคือ
ฮะ
คาบขึ้นครับเขาก็ข่อยไป คาบขึ้นก็ข่อยคือเลย
ว่าจังไดก็
ปลาตัวนี้หมายความว่าเปิด
ฮะ
ปลาปลา
งวดหน้า
ตัวนี้
42ผมให้เน้นๆเลย
<laughs>
ที่สองที่สองที่ แต่นี่คือ
ปลา
ปลามันอยู่เลย
ปลามันมีตัวเดียวบ่
ปลาตัวเดียว
มันเฮ็ดอย่างอยู่ปลาเนี่ย
ปลาตัวเดียวมันคือว่าคือมันตีคาบ
ฮะ
มันตีมาคาบกันเนี่ย ตีมาคาบกันให้เดียนอนเลย
มันคาบกัน
ตีคาบกันมาคาบกันตัวหาง ตัวเนื้อมือหางตัวมีหางจะหายตัวกันคาบ
โอ้มันเอาปากคาบหางกัน
ปลาคาบหางกัน ให้เจ้าดีๆเนี่ย
ฮะ
อาจารย์รุด โรยมากโรยมากเลยเด้ ขั้น โดยมาก ได้ลิตรดูว่าแสดงว่า บ่ผ่านคง
เอา ได้เห็นตัวมันระบาดเนี่ยสิตีให้ฟังเด้อ สิตีให้ฟังเด้อ ปลานี่ เป็นแปดคักๆปลานี่
แปดเด้
เออบาดนี่มันเอาปากคาบหางกันวะ
เออ
แปดกับหานี่เฮี้ยงกันมาแล้ววะนี่
เออ
บาดนี่ มันเป็นปลาเจ็ดนั่นวะ
เออ
587 785วันนี้มันมีปลาสองตัวนี่วะเนี่ยเห็นวะ สรุปแล้วมีปลาสองตัวมันวะ
เออ
เอามองนี้วะเนี่ย
ห้า
582
582บาท
782
โอ้
บาดนี้ก็บ่สั้นก็มันสิไป87ก็ได้587ก็ได้มันคาบหางกันเนี่ยเอาปากกับหางคาบกันวะ
มันนี่ข่าวกันมา
เออ8กับ5เออ
จะรอเขาไว้เนี่ย
เออ
จะรอไว้
เออ
เพราะว่าให้ว่างไว้อะ
เออ
แค่ไปเรียนมาหางกันกัน
เออ
เห็นกันคือเดียวก็ได้ ก็ได้ตี
เออ
ตีลง
สิเป็นบนหรือเป็นล่างล่ะตา
จาก พอก็จากที่กัน
เอางวดว่าหันว่าจังไหนงวดว่าหัน
เขาก็บอกว่า
เอายังมา
ว่าหันปนกำลัง
บนกับล่าง มันให้มาวางในปัญหา
ปนกำลัง ปัญหา
เออ
มันมีปัญหา
เออ
ปัญหามันมีประมาณแปด
เออ
แปด ปัญหาแปดมหา แปดมหาต้องยืนต่อ
เออ
ยืนต่อเป็นข้อเหตุใดเหตุใดก็ เหตุใดสำคัญที่สุดนั่นล่ะสำคัญที่สุด ตัวสำคัญปลานี่แปดหางเลยปลาแปด แปดตัวนี้คือว่าตัวหาง
เออ
ปลาจะตัวนี้แปด
เออ
มันมีแปด
เออ
ปลามันเป็นหาง
เออ
เวลาเรื่องเป็นหาง เป็นหางบ่ได้ เป็นห้าจะได้
เออ
เป็นห้าเป็นหกก็ได้
เออ
เป็นห้าเป็นหกก็ได้
หางได้เนาะ หกก็ได้เนาะ
เป็นหกก็ได้เป็นห้าก็ได้
เออ
หกก็ได้
67 68 57 58 นี่ก็ได้เบิดเนาะ
57 58
เออ
ได้นี่ ได้แบบนี้ แบบนี้ ปลาคือปลาอ่าง
เออ
บ่มีปลาอ่าง
ไปเอานิมิตมาแต่ไส ฝันซะบ่หรือจังได
ไม่ได้ฝัน
ฮะ
ฝัน
ฝัน
ฝันเอา
โอ้
ฝันตัวนี้ ตัวนี้หมายความว่า ตัวนี้หมายความว่า
เออ ฝันมื้อใดแล้วบัดนี้ตา
ฝันอยู่นี่ ฝันอยู่นี่
ฝันเมื่อคืนนี่บ่
บาดฝันคืนนี่
เออ
ปลาเป็นเอง
เออ
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว หมายความว่าแปดตัวเดียวสองตัวนี่
เออ
แต่ว่าแปดตัวนี้เดียวก่อน ก่อนตัวนี้
เออ
ตัวนี้ในเก้าความ
ที่เอาแปดนี่ใส่กับห้ากับหกบ่
ครับ
85 86 วันนี้เอาเจ็ดใส่พร้อมกับ 75 76 ไปจังซี่บ่
เออ จังซี่นะ
โอ้ย เอาสี่ปองนั่นเนาะ
เออ สี่ปอง
เออ เอา 58 เอาจังใดก็ได้ เอาแปดไปใส่
เออ
ห้ากับหก
เออ นี่นะ เอาอย่างว่า
58 68 57 67 เออ
ว่าห้ากับแปด แปดหกนี่
เออ
ยันตัวด้วย
เออ
ยันตัวหมายความว่าเป็นนี่ตัวนี้
เออ
คือตัวนี้
เออ
ตัวนี้คือตัวเคียง
เออ มันกลับกับสร้างมันเนาะ
ตัวเคียงก็สร้างหัวมัน
เออ
หมายความว่ามันเขาตีบ่ถึง
เออ
เขาตีมาเปรียบตัวนี้ก็ได้
เออ
ไอ้ที่ตีเทียบตัวใช้ตัวนี้
เออ
เข้ามาเปรียบตัวนี้ไป เอาใส่เลยแล้วก็บาดนี้
เออ
เป็นสี่บ่
เออ
คันเป็นสี่แสดงว่าเป็นสี่ได้
เออ
ได้เต็มๆเลย
เออ
ได้เต็มๆเลย หมายความว่าเจ็ดเป็นตัวนี้ เจ็ด
ตัวย่างไว้แล้วคือแปดนั่นบ่ แปดย่างไว้แล้วนั่นบ่
แปดย่างแล้ว
แต่ว่าเจ็ดนี่รองไว้ซื่อบ่
ตัวรอง ตัวรอง ตัว
เออ หาง เออ แต่เอาใส่ห้ากับหกรถบ่
แล้วเดี๋ยวถือว่าห้ากับหก
เออ เออ
นี่
โอ้
เขาประกาศว่าประกาศห้าหก ประกาศมาข่อยที่
มัน
ประกาศมาข่อยที่
ฮะ
ประกาศมาข่อย
เออ
ข่อยบอกเลย
มันสิแม่น
เขาบอกเลยเนาะ
มันสิแม่นบนหรือแม่นล่างคิดว่า
แล้ว เออ บ่บนบ่ล่างเลย
เออ แต่ว่าวังหันมันมาล่างนี่ 0 0220 เนาะ
เนี่ย 28 285 280
เออ
ฝันมันน้อยมันคือ2เป็น2
เออ
205มัน
โอ้งวดก้อนนี่บ่
เออ
เพิ่นได้285กับ280
เออ280
เออ
แต่วันมันออก85
เออ
มันออก85อย่าง
เออ
วันนี้เรียมเรียต้องถือ
เออ
ต้องถือต้องว่าเลขอย่างตัวนี้
เออ
ทานแล้ว
เออ
มันก็ว่าเลขอย่างตัวนี้เอาเลขอย่าง
เออ
เอาตัวอย่างตัวนี้มันอย่างตัวนี้เอาอย่างตัวนี้ตัวคอยตัวคอยมันอย่างตัวนี้อย่างแปด
เออ
แปดเป็นไปไว้ต้องเจ็ด
เออ
เนี่ยคนมากๆที่แบบเห็นกันสองคนสองคนคนมา
เออ
มันว่าเป็น
เออ
ที่บ้านมันเป็นเจ็ดที่บ้านเจ็ดไม่เป็นเจ็ดเป่าเจ็ดวางเจ็ดบ่มีมือบ่มีคือ
เออ
บ่มีอย่างตัวอย่าง
เออ
นี่มาได้อย่างตัวนี้อย่างตัวนี้ก็เลยโอ้ขาเลย
เออ
มันเลยมันแบบ
แปดอย่างเดียว
แปดอย่างเดียวแปดแล้วยังตัวนี้ได้เลยยังไม่ถูก
เออ
มันอย่างตัวนี้
เออ
ตัวนี้มันอย่างแล้วตัวนี้
เออ
ตัวนี้เลยลด
เออ
มันกินเลย
โอ้คือฝันแม่นครับคนเนี้ยเหรอ
เรียกว่า
ฝันมาหลายงวดแล้วบ่ตา
มาหลายงวดเลย
ที่แต่ข่อยบ่มาฝันว่า
เจ้าบ่มา
เว้ยรถตายไว้เลยบ่ได้มา
ป่านนี้เอาป่านนี้เอาป่านนี้มาปันสี่บ่ได้เลยไปเป็นบ่ได้อายเพิ่นอายเพิ่นไงเขาว่าอายคนบอกว่าคนผู้นี้บอกอันบอกไปซั่นบอกไปสี่
เออ
บอกไปซั่นบอกสี่เอาว่าบอกไปสี่มันมาออกมา8 5
เออ
85คือตัวนี้บ่แม่น
เออ
บ่แม่นจักตัวเลย
เออ
85มันบ่มี84 84มี
เออ
84เรียก
เออ
มี
เออ
เอาไปเลย80 80 85
เออ
80 85มัน84 85เอาคือบ่ดูเอาคือบ่คักๆก็คือว่าสามตัวนี่สามตัวซ้ำใจตัวซ้ำใจละมันถูกอยู่เพราะว่างตัวก็ได้นี่เนี่ยวันว่างตัวบ่ได้
เออ
สิมาว่างตัวหลายตัวตัวบ่ได้
โอ้สิไปล่างละเรียกเจ้านี่เนาะ
เพราะว่างตัวอะไรมันไปล่างอะไร
อืม
มันไปล่างอะไรหรอกมันเลยว่างตัวบ่ได้มันเป็นว่างตัวบ่ได้
อืม
น้ำเพียงแต่ว่าระวังเด้อระวังล่างกับเดิมบนเด้อ
อืม
มีเท่านั้น
อืม
มีเท่านั้นเลย
ระวังล่างระวังบนเท่านั้นที่
ระวังล่างมาบนเด้อ
โอ้เลขป้องเดียวออก
ฟองเดียวเลย
20 หักเลยเนาะ
ออก20เลยเป้งเลย
เออ เออปานไตเห็ด
เห็นบ่
คนบ่ถือหลายปัญญังบ่ยุ่งเทียบเป็นแสนๆบ่
แต่ว่าข้อยก็รู้จักอยู่ว่า อาจจะถือหลายก็บ่หลายบ่ได้
อ่า
ก็บ่จักคือกัน
ยังบ่ทันได้ข่าวเดียวติ
เพราะ ว่าข้อยบ่กล้าบอกแต่เขาจะว่าตัวนี้ซื่อ
เฮ้ยเฮ้ย เออ เดี๋ยวเขาก็มาเอาต้องงวดอีกแล้วงวดนี้
ๆ
อ่า
แต่ว่าเนี่ย ให้น้ำเพียง คำนวณเบิ่งเลขคำนวณตัวนี้
อ่า
เลขคิดน่าคิดน่าสนใจ น่าคิดสนใจ
อ่า
น่าคิดสนใจมากว่า แต่ตัวตนทุกอย่าง
อ่า
ตัวอื่นบ่มาเขียน บ่ได้
ฮะ
ตัวอื่นเขียนบ่ได้เนี่ย
ที่ตัวใดมันเต็ม
เขียนบ่ได้เลย
หืม
เขียนได้ชื่อเลย
ตัวใดมันเต็มแล้วเดี๋ยวนี้
แต่ชื่อเลยหมดนี่
ตัวใดล่ะ
ตัวนี้แล้วตัวนั้นมือโง่เดียว
85เนี่ย
85เต็มเลย
เออเออ
เต็มมือไว้เลย พูดว่าตัวไหนตัวไหนแต่อย่าไปเอาผู้สร้างผู้ เจ้าเรื่องผู้สร้างเขา เจ้าสิบอกเจ้าถือว่า
อืม
สองตัวของตน
แสดงว่ามีภูมิมาบอกเจ้าเด้เนาะ เออ
มีคนมาบอกข่อย
เออ
อย่าไปเสียเอาคน
เออ
ถามตัวตรง
เออ
ตรงคำว่า เขียนมีวันเขามี
เออ
ของพี่คำว่าตรงนี่ตรงเรียบร้อยแล้ว
เออ
นี่ เรียกเจ้าได้คำเดียวตัวเดียว มันตัวเดียวเป็นตัวของเขา
เออ เออ
เจ้าดื้อๆเอา มาเข้ามาตรง เนี่ยตรงแปด ตรงแปดมาเป็นเก้าพวกแมนมาเป็นเจ็ดต้องไป
อ่า
มาเป็นเจ็ดได้นี่
อ่า
นี่ว่างนี่ เจ็ด
มันป่าเจ็ดเนาะมันลงได้เนาะ
นี่7 7 6
อืม
เนี่ย7 6 6
อืม
เนี่ย ระวังนี่
มันข้ามหางกันนะที่
ระวังอันนี้นี่7 8 8ระวัง8 8นี่ระวังอีนี่มันสิยืน
อ่า
มันยืดดึงตัวนี้ขึ้นมาใส่ตัวนี้
อ่า
พยายามมันเป็นสี่
อ่า
พยายามเป็นสี่พยายามเป็นสี่ พยายามมันขึ้นตัวนี้ขึ้นตัวของเขา
อ่า
อันนี้ของเขาตัวนี้ ตัวนี้มันลงแปลกับตัวนั้น
อ่า
ครับตัวนี้ขึ้นครับใส่กันเลย
อ่า
ครับเห็นบ่ มันขึ้นตรงสี่
อ่า
มันขึ้นตัวพีสิไปตัวเลย
เอาซ้ำนี่ละ FC แฟนช่องฟังตาเนียงจาละในให้ฟังแล้ว
เห็นบ่
บนล่างมาได้85เวียนบ่58
85 58นะ
เอาหางเดียวนี่ละคืองวดว่ากันเนี่ย0220แล้วก็ปล่อยหางเดียว เขา20ล่างเป้งงวดนี้8558เอาโชคดีทุกท่านไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ด้วยครับผมไปแล้วบาทนี่ <laughs> มาพ้อกันยามมื้อแลง มางานขาวดำตะนิดได้ค่อยพ้อกัน
ครับไม่ใช่